เอาฟังนะ เต่า tortoise มันจะเป็น se อยู่ข้างหลังมันจะเป็นชอช้างนะ อีกคำหนึ่งมันจะเป็น turtle
บี้เก่งมากเลยเนาะ
เอาก็บีเก่งที่สุดในซี
ต่อไปคำนี้จะ advanced หน่อยนะคะ
นี่เรียนจนจะจบแล้วยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
โมละ
หึ
อ่ะรู้ว่าอันภาษาไม่รู้
เป็นครูไม่ได้ละ
แล้วก็จะออกแค่
ให้เด็กสอน
ostrich อ่ะไหนพร้อมกันหนึ่งสองสาม ostrich อ่ะเก่งมากจำนะ
นี่ไงพี่แจ็คไม่เชื่อ ว่านกกระจอกเทศภาษาไทย
ต่อไป รู้ว่าภาษาอังกฤษอะไร ไม่รู้นะ อ่ะฟังนะเอาเออเอา
อ้าว อ้าวอ้าว
มันจะมีลอลิงอยู่ข้างหลังอ่ะเอาโอเคนะพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาเก่งมาก อ่ะถ้าคำนี้รู้พร้อมกันหนึ่งสองสาม เก่งมากค่ะ ต่อไปฉลามรู้ไหม เอาพร้อมกันเอาเสียงพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เก่งมาก เด็กแรกเปลี่ยนนะเนี่ย
เด็ก
ต่อไปปลาวาฬรู้เปล่า อ่ะกำลังถูกไม่ใช่วาวเป็น whale โอเคนะพร้อมกันหนึ่งสองสาม whale โอเค ต่อไปเป็ดรู้เปล่า เก่งมากโอเคคำนี้เราผ่าน
เก่ง